สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายกับปูเช่นเคยนะคะ ก็ นึกคำคมไม่ออกค่ะ เอาเป็นว่าออกกำลังกายเลยแล้วกันนะคะ นั่งทับส้นเท้านะคะ เข่าแยกห่างออกจากกันประมาณสะโพกค่ะ เอามือเท้าเอวไว้ก็ได้นะคะสูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกนะคะ เรายกสะโพกขึ้น และดันสะโพกไปทางด้านหน้าพร้อมกับขมิบก้นนะคะ จากนั้นหายใจเข้าปล่อยลงค่ะ หายใจออกยกสะโพกขึ้นดันสะโพกไปทางด้านหน้าพร้อมกับขมิบก้น โอเคนะคะทำตามลมหายใจเข้าออกของตัวเองนะคะผู้จะทำเซตละ20 ทีค่ะ 3 อย่าลืมขมิบก้นนะคะ 4 5 ดันสะโพกไปทางด้านหน้าแล้วก็ขมิบก้นให้แข็งๆนะคะ 6 7 8 9 10 ท่านี้ก็จะทำให้เรามีก้นนะคะ 11 ขมิบก้นค่ะ 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอเคนะคะ อย่างน้อยทำ3เซตนะคะ ถ้าสำหรับคนที่สควอตได้นะคะ ก็สควอตก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้เรามีก้นสวยๆ งอนๆ เหมือนกันนะคะ เริ่มจากเรายืนนะคะ เราจะเอาขาชิดติดกันก็ได้ หรือว่าแยกห่างออกจากกันก็ได้นะคะ เอาเท่าที่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งสะโพกไปทางด้านหลังค่ะ หัวเข่าไม่เลยปลายเท้า พยายามย่อลงไปลึกๆ แล้วเวลาเราลุกขึ้นมา เราขมิบก้นค่ะ 2 เซตละ20 ทีเหมือนกันนะคะ 3 4 5 6 7 8 หัวเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคค่ะ ไม่ว่าเราจะยืนหรือว่าจะนั่งเวลาเราลุกขึ้นมาเราต้องขมิบก้นไว้นะคะไม่งั้นจะไม่ได้ก้นนะคะออกกำลังกายต่อกับปุ๊เลยนะคะเริ่มจากเรายืนค่ะแล้วเรากางแขนขนานกันกับลำตัวนะคะพยายามให้ศอกกับหัวไหล่เราตรงกันมือเรากำหมัดไว้เบาๆนะคะ จากนั้นค่ะเราหมุนแขนเป็นวงกลมค่ะ ทำนะคะเซตละ20ทีเริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อย่าเพิ่งเอาแขนลงนะคะเราหมุนกลับอีก20ทีค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20จากนั้นเราค่อยๆปล่อยแขนลงค่ะ คราวนี้นะคะเราแยกขาห่างออกจากกันเล็กน้อยนะคะเอามือค่ะมาแตะกันไว้บริเวณหัวไหล่ แล้วเราหมุนไหล่มาทางด้านหน้าให้ศอกมาชนกันทางด้านหน้าค่ะ1 2 20ทีนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20คราวนี้เราหมุนกลับค่ะศอกมาชนกันทางด้านหน้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20จากนั้นเราค่อยๆปล่อยแขนลงนะคะยังไงแล้วนะคะทำอย่างละ3เซตนะคะคราวนี้ท่าต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะกางแขนขนานกันกับลำตัว พยายามให้ศอกกับหัวไหล่ตรงกันคราวนี้เราผลักแขนมาทางด้านหน้านะคะ1 2 3 4 5 6ไปแต่แขนนะคะ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อย่าเพิ่งเอาแขนลงนะคะผลักไปทางด้านหลัง20ทีค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคค่ะ ก็จะรู้สึกเมื่อยๆล้าๆนะคะยังไงแล้วคนที่ไม่เคยฝึกก็อดทนนิดนึงนะคะ